นิทานเรื่อง เล่นด้วยกันกับปังปอน เรื่องโดย นิชา พีชวนิช ภาพโดย ต่ายขายหัวเราะ เล่าโดย Sundae YT ครับ วันนี้แสนดีมีท่าทางกังวลใจ ปังปอนและเพื่อนๆผ่านมาเจอเข้าเลยรีบถามไถ่ด้วยความห่วงใย แสนดีเป็นอะไรทำไมดูเหมือนไม่ค่อยสบายใจเลยล่ะ มีแมวสีเทาคาบตุ๊กตาของฉันวิ่งหนีมาแถวนี้นะสิ แสนดีเล่าให้เพื่อนๆฟัง เมื่อเพื่อนๆได้ยินดังนั้น จึงตกลงกันว่าจะช่วยแสนดีหาเจ้าแมวและตุ๊กตาให้เจอให้ได้ ฉันว่าเราลองถามคนแถวนี้ดูก่อนว่ามีใครเห็นเจ้าแมวไหม ปังปอนเสนอ เพื่อนๆทุกคนเห็นด้วยทันที ปังปอนกับเพื่อนๆเดินไปหาคุณลุงที่กวาดพื้นถนนอยู่ใกล้ๆนั้น ขอโทษครับ คุณลุงพอจะเห็นแมวสีเทาคาบตุ๊กตาวิ่งผ่านมาแถวนี้ไหม โอ้ ลุงเห็นอยู่ในบ้านรั้วสีขาว มีถังขยะสองใบวางอยู่หน้าบ้านนั้นไง คุณลุงตอบ ทุกคนได้ยินดังนั้นจึงรีบขอบคุณและวิ่งไปที่บ้านหลังนั้นทันที อ้า หลังนี้นี่เอง ที่บ้านหลังนั้นมีคุณน้าใจดี ยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ ปังปอนจึงรีบเอ่ยถามเสียงดัง ขอโทษครับ คุณน้าพอจะเห็นแมวสีเทาคาบตุ๊กตาวิ่งผ่านมาแถวนี้ไหม อ๋อ เมื่อกี้เห็นวิ่งไปที่สวนสาธารณะจ้ะ คุณน้าตอบ ทุกคนจึงตกลงกันว่า เราจะรีบไปหาเจ้าแมวที่สวนสาธารณะกัน แต่คุณน้าเตือนว่าต้องระวังเพราะระหว่างทางมีหมาดุตัวใหญ่กว่าเจ้าบิ๊กอยู่ด้วย เด็กๆต้องเลี้ยวขวาวิ่งตรงไปจนถึงซอยที่มีกระถางต้นไม้แล้วจึงเลี้ยวซ้าย จึงจะไปสวนสาธารณะได้อย่างปลอดภัยนะ คุณน้าแนะนำ และแล้วทุกคนมาถึงสวนสาธารณะจนได้เด็กๆ ทุกคนช่วยกันสอด ส่ายสายตามองหาเจ้าแมว แล้วเล่งก็ร้องขึ้น เจ้าแมวสี เทากับตุ๊กตาอยู่บนหลังคานั่นไง โอ้โอ เสียงของเล่งทำให้เจ้าแมวตกใจวิ่งหนีไปทิ้งแต่ ตุ๊กตาไว้บนหลังคา ปังปอนนิ่งคิดสักพักแล้วจึงเสนอแผนการ เราต้อง ช่วยกันหาไม้ยาวๆมาเขี่ยตุ๊กตาลงมา เด็กๆพากัน เห็นด้วยแล้วจึงแยกย้ายกันไปหาไม้ที่ยาวที่สุดมาทันที ไม่นานทุกคนก็หาไม้ ได้คนละอัน ไม้กวาดที่หงหามาคือไม้ที่ยาวที่สุดนี่เอง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยัง ไม่ยาวพอที่จะเขี่ยตุ๊กตาลงมาจากหลังคาได้ รู้แล้ว แล้วก็เอาเชือกนี้ผูกปลายไม้ให้ ต่อกันสิ ไททันเสนอ และรีบหยิบเชือกที่วางอยู่ใกล้ๆนั้นมาทันที เอาล่ะ เรามาเอาใจช่วยเด็กๆกันดีกว่า ไชโย ในที่สุดแสนดีก็ได้ตุ๊กตาแล้ว แสนดีดีใจมากที่ได้ตุ๊กตาคืน จึงกอดตุ๊กตาไว้แน่น แล้วขอบคุณเพื่อนๆอย่างซาบซึ้งใจ เพื่อนๆ ทุกคนเก่งมาก ขอบคุณนะจ๊ะ เพื่อนๆต่าง ก็ยินดีกับแสนดีและมีความสุขไม่แพ้กัน แต่เอ๊ะ มีใครเห็นเจ้าแมวบ้าง เจ้าแมวกำลังทำอะไรอยู่นะ หยุดนะ อย่าเอาขนม เราไป